ส่วนจังหวัดระยองนะคะ ธงของสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดระยอง และธงเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ
72 พรรษา
แล้วสิ่งที่ขอรอคอย
อสมกำลังจะเกิดขึ้นขอเสียงตบมือต้อนรับอสมของจังหวัดระยอง 1,100 ชีวิตครับ มาแล้ว รับเรื่องเลยครับ
ท่านปิยะ ปิตุเตชะ นายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองที่ล้ำเลิศ ของ มวลมนุษย์ของเราเรียกว่าชาวโลกท่านก็
ท่านนายก สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดระยอง ท่านรวม กลุ่มผู้รักการออกกำลังกาย ทุกกลุ่ม ทุกโรงเรียน
ได้รับรางวัลชนะเลิศรุ่นเหรียญทองรุ่นต่อสู้บุคคลชายจูเนียร์
นี่ครับนายกหันทางนี้หน่อย
และอันดับเลิศอันดับหนึ่งนะคะ ผ่านการแข่งขัน กีฬาแห่งชาตินะคะ
ลบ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 
ณ สนามกลาง ของจังหวัดระยองแห่งนี้ ด้วยการออกกำลังกาย ผ่านดนตรีณสนามตรงนี้ เสียงปรบมือดังๆที่มีชื่อเสียงในภาคตะวันออกโดยเฉพาะจังหวัดระยอง